สวัสดีครับ ผมอาณัติ วัฒนโยธินนะครับ เจ้าของเพจนะครับ คุณรัตนยันตากร วันนี้ผมจะมาแนะนำสิ่งดีๆนะครับ เป็นนะครับอัญมณีนะครับ ที่ล้ำค่าคุณค่าแก่การเก็บรักษาไว้เป็นมรดกกับลูกหลานนะครับ หรือว่านะครับจะเก็บเอาไว้นะครับ เกจิอาจารย์ต่างๆนะครับทำปลุกเสกพระผงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จต่างๆ และฝังพลอยเอาไว้ข้างใน ตัวนี้ครับเรามีนวัตกรรมใหม่นะครับ ซึ่งเอามวลสารนะครับ อัฐิอินทรีย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมเล็บฟันนะครับรกนะครับ เส้นด้ายสายสิญจน์นะครับขี้เถ้าผงธูปเอามาทำเป็น เม็ดพลอยได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากนะครับบริษัทนะครับเอ่อเจโมลี่นะครับที่เขาเริ่มผลิตคิดค้นตัวนี้มานะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นนะครับเนี่ยนะครับน้องหมาน้องแมวที่เรารัก ทั้งเขามีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว เอาขนของเขานะครับ มาทำนะครับเป็นเม็ดพลอยนะครับ หรือว่านะครับขี้เถ้ากระดูกต่างๆนะครับของของเขานะครับ เอามาทำเป็นเม็ดพลอย ซึ่งราคาถูกมากๆนะครับ เริ่มต้นที่สามกะรัตนะครับสามกะรัตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทโอ้ใช้ได้นานครับนี่ครับ อันที่สองนะครับเราก็สามารถนะครับจะนำเอารกนะครับของลูกเรานะครับ ผมก็มีเนาะเดี๋ยวผมก็จะไปทำรกของลูกเราเล็บหรือว่าผมนะครับ ตอนโกนผมไฟของลูกเราทำเป็นมรดกนะครับทำเป็นพลอยให้เขานะครับ เก็บเอาไว้ใส่ ไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นจี้นะครับ หรือว่าเป็นเม็ดพลอยนะครับตัวนี้นะครับเราก็เอามาทำได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่นะครับสิ่งหนึ่งเลยครับ พระอรหันต์ในบ้านเรานะครับอ่าเล็บของคุณพ่อคุณแม่ขี้เถ้ากระดูกหรือว่าเส้นผมของคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอามาทำเป็นเม็ดพลอย เอามาทำเป็นแหวนมั่นแหวนแต่งงาน ให้ฝ่ายชายฝ่ายหญิงได้สวมใส่กันเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับสามกะรัตเท่านั้นเอง ถ้าสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ ศูนย์ แปด สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ครับ หรือในเพจคุณรัตนยันตากรหรือนะครับในเพจนะครับ เจ เจมโมลี่นะครับอ่านะครับ ตัวนี้นะครับสินค้านะครับเม็ดพลอยของเรานะครับ ก็จะเป็นมีหลายสีหลายแบบนะครับอ่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู นะครับนะนี่ครับ นี่ นี่ครับ เม็ดพลอยของเราก็จะมีหลายสีนะครับ นี่ครับ นี่ มีทั้งสีฟ้าน้ำเงินอ่อนนะน้ำเงินเขียวนะครับ ชมพูน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้มนาดำนะครับ สีแดงพวกนี้นะครับเนี่ยก็เราสามารถผสมสีได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นสีอะไรสีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับเนี่ยก็จะออกมาทำเป็นในรูปแบบแหวนเป็นจี้เป็นสร้อยนะครับ รูปแบบนะครับนี่ครับก็รูปทรงต่างๆนะครับ ก็มีเยอะแยะเลย ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับคุ้มนะครับว่ามีเม็ดเดียวในโลกนะครับที่เราสามารถสร้างให้กับคนที่เรารักนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนนะครับเป็นของขวัญวันเกิดของขวัญแจกนะครับในวัน มงคลต่างๆนะครับหรือว่านะครับเอานะครับเล็บผมเกจิอาจารย์ดังๆนะครับมาทำเป็นพลอยแจกนะครับหรือว่าพลอยให้เช่าบูชาหรือว่าทำเป็นพระสมเด็จฝังพลอยนี่ก็ดีมากนะครับก็รูปแบบต่างๆนะครับถ้าสนใจเพิ่มเติมนะครับโทรมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ตัวนี้นะครับเม็ดพลอยนะครับ เรามีใบรับประกันนะครับ พลอยทุกเม็ดนะครับเรารับประกันหนึ่งปีนะครับแล้วก็ตัวเรือนนะครับที่หลอมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนแหวนตัวเรือนจี้นะครับตัวเรือนสร้อยต่างๆเรารับประกันห้าปีเม็ดพลอยรับประกันหนึ่งปีนะครับเกิดชำรุดเสียหายและเอามาเปลี่ยนซ่อมแซมฟรีครับถ้าสนใจนะครับเข้ามาดูได้นะครับใน นะครับ Facebook สหกรณ์เพียงพออานัทหรือว่าเพจคุณรัตนยันตกรหรือเข้ามาดูในเพจเจมโมรี่นะครับวันนี้ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้ถูกมากๆนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับเพื่อคนที่คุณรักที่คุณบูชาแล้วสีต่างๆนะครับจะเสริมบารมีเราให้มีการเงินนะครับการเงินการค้ากิจการสุขภาพต่างๆนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายแนะนำเพิ่มเติมกันในครั้งต่อไปนะครับว่าเราควรเกิดวันอะไรเดือนอะไรปีอะไรราศีอะไรควรใส่พลอยสีอะไรดีนะครับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ